โอเคอ่ะ กรุ๊ปต่อไป กรุ๊ปต่อไป
ไปชี้ เพราะว่าเล่นจริงมันเลยมาจริง
เล่นจริงปวดจริง
เหลือใครบ้าง
อ่านี่
เอาเอาสามพอนะปูนไป
มา จัดไป อ่ากลุ่มนี้สามคน คำว่า
โหโอเค
โอ้
เฮ้ยยัง พอแล้ว
คำว่า
เดี๋ยวก่อนพี่เขาได้ยินชัวร์ พี่พูดยาวขนาดนี้ได้ยินชัวร์พี่
อ่ะ โอเคสิ่งที่จะทำได้ให้คิดให้คิดไกลกว่าแค่คำและการกระทำให้คิดถึงอย่างที่ครูแอคที่บอกให้คิดถึง
อะไร
คนในจินตนาการถูกปะ ให้คิดถึงสถานที่ ให้คิดถึงสร้างเรื่องราวขึ้นมามันถึงถึงจะเป็นเต้นได้ถูกปะอย่างเช่นปวดฉี่แต่ฉันกำลังจะเดินไปห้องน้ำนี้ห้องน้ำนี้มีคนอยู่แล้วฉันก็ต้องไปอีกห้องน้ำหนึ่งมันแสดงอาการต่อเนื่องของการปวดฉี่เพื่อจะได้ขยายคำว่านั้นน่ะให้ยาวขึ้น
สร้างอะไรมา ปวดที่ไหน
โอเคไหมมันจะได้ไม่เป็นการซ้ำแค่ย้ำคำเฉยๆ โอเคพร้อมนะครับ เพลง ไป เล่นไปเรื่อยๆ จะเล่นกันเองก็ได้อย่างเช่นอายกันเองให้เพื่อนอยู่คนหนึ่งเป็นคนที่เราอายก็ได้ ทำให้เป็นเต้นอย่าไปอย่าไปเก็บร่างกาย
อย่าพูดคำว่า
อย่าเหรอ ทำให้เป็นเต้นเมื่อกี้เราเห็นแล้วว่าคอนเทนต์มันเต้นยังไงมันลงพื้นมันใช้มือ
เออ มัน
มันเล่นใหญ่มันเล่นเวทีใหญ่มาก
มันทำได้หมด
ทำยาก
อันนี้ยังไงเนี่ย
อ่ะอาจารย์ทำ เล่นใหญ่ๆหน่อยอย่าแค่เป็นอาการเป็นเต้น
เราต้องรู้สึกด้วยรู้สึกรู้สึกถึงคำคำนั้นน่ะ
อยากนะ
แม็กได้ยัง
นี่จะเหมือนคำเมื่อกี้ปวดฉี่หรือเปล่า นี่เพื่อการปวดฉี่
เปลี่ยนเพลงแล้ว เล่นไปเล่นไป คำความหมาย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  เพลงมันมากเลยร่างกายไม่มันเลย
ตายแล้วนะ
เฮ้ย เนี่ยอ่าโอเคปรบมือเพื่อน
ทำได้ยังไง
นี่ถ้าเป็นเพื่อนนี่ทายไม่ถูกนะ นี่ทายไม่ถูกนะจริงๆถ้าเป็นคนที่ไม่รู้คำ
คุณลำหวาน
อ่ะไม่ต้องอย่าเพิ่งบอกอะไรที่เราแน่ใจลองบอกลองคิดว่ามันมีอะไรอย่าเพิ่งแน่ใจอ่ะพูดมาหลายๆคำที่เราที่เราเห็น
ค่ะ
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
อายเขิน
พี่เมย์เหม็นจักรแลตัวเอง
เดี๋ยว เหม็นจักรแล้ เหม็นจักรแล้แล้วมีอะไรอีก
แอบมองเหรอ
แอบมอง
อายอายเมายา
อายเมายา
เมาชา
เสียสติ เสียสติ
โอเคใครเป็นคนที่มี อายแบบ contem มี movement มากสุด
มันจะมีแล้วครับนาย
อันนี้ยากพี่ยังตอบไม่ค่อยได้เลย จริงๆคนที่มีคนที่มี คนที่ไปตามความรู้สึกเพลงมากสุดจะเป็นแม็ก แต่ว่าเขาหลุดความอายไปเลยกลายเป็นเต้นกับเพลงไปแล้ว นั่นเป็นอีกนั่นเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ใช้ในการในการ improvise คือเราต้องเข้าใจเพลงแล้วก็ขยับตามเพลง